ประสบความสำเร็จอย่างงดงามสำหรับการจัดงาน Pattani River Festival สองพันยี่สิบสี่ ดินแดนลังกาสุกะ ปัตตานีวิถีแห่งสายน้ำ ซึ่งจัดโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปัตตานี เทศบาลเมืองปัตตานี ร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน ระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึง หนึ่ง กันยายน และวันที่ หก ถึง แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยในงานได้รับเกียรติจาก นายศิรภพ ดวงสอดศรี ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน นางพาติเมาะ สดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี และนายสุชาติ ชัยมัน ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปัตตานี ร่วมเป็นประธานเปิดงาน ณ บริเวณสะพานเดชานุชิต ริมแม่น้ำปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานีค่ะ
แม่น้ำปัตตานีเป็นแม่น้ำหนึ่งที่ผ่าเข้ากลางเมืองปัตตานี เป็นแม่น้ำที่ไหลออกไปสู่อ่าวปัตตานี แล้วก็สายน้ำของปัตตานีเนี่ยมาไกลมากมาจากจังหวัดยะลา จากเขื่อนบางลาง แล้วก็ไหลเรื่อยๆลงมาสู่จังหวัดอ่าวออกที่อ่าวปัตตานีของเรา เพราะนั้นวิถีของผู้คนก็จะอยู่กับสายน้ำวิถีของชีวิต วิถีของการทำมาหากินต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะอ่าวปัตตานีเป็นแหล่งทรัพยากรของพี่น้องชาวปัตตานี เราเรียกว่าตู้เย็นของคนปัตตานี เพราะเรามีทรัพยากรทางทะเลนี่อย่างมากมาย แล้วก็อุดมสมบูรณ์ ก็เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของคนที่นี่เลย แล้วก็เราก็มีมิติวัฒนธรรมที่เรื่องราวถ่ายทอดผ่านสองสายน้ำปัตตานี ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะมาสัมผัสกับสายน้ำปัตตานีของเรา ที่นอกจากความสวยงามที่เรามีอยู่ในยามค่ำคืนแล้ว เราที่นี่คือวิถีชีวิตของผู้คน วิถีชีวิตที่ดำรงอยู่ด้วยสายน้ำปัตตานีมายาวนานคู่กับเมืองปัตตานีมายาวนาน ตั้งแต่สมัยอาณาจักรลังกาสุกะเลย เพราะที่นี่เป็นทางไหลของน้ำซึ่งมาจากยะลา ซึ่งไปจากยะลาเนี่ยจะเป็นทางออกของน้ำทุกสายน้ำของยะลาจะมาลงที่ปัตตานีทุกคนเลย แล้วก็จะผ่านเรื่องราวของ ทุกวิถีชุมชนพื้นบ้านแล้วก็วิถีของเมืองด้วยอยู่กลางใจเมืองของปัตตานีเช่นกัน ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เราคิดว่าการนำเทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการบรรยายความสวยงามของปัตตานีของเรา นอกจากเรามีฉากที่สวยๆและที่แม่น้ำเป็นองค์ประกอบของฉากและการนำเรื่องของแสง การนำเรื่องของสี การนำของเสียงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆของปัตตานีของเราคิดว่าวันนี้ พี่น้องหลายท่านที่เห็นการแสดงโดรมนะโดรมเป็นการแสดงเล่าถึงความเป็นพี่น้องปัตตานีของเราที่ครบถ้วนในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นมิติความเชื่อ มิติทางวัฒนธรรม และก็มิติทางสัญลักษณ์แสดงถึงความจงรักภักดี เพื่อเป็นในการเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบของพระองค์ท่านด้วย อยากเชิญชวนทุกท่านเลยนะคะว่าปัตตานีเนี่ยเราจะมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องมาตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเรื่องของปัตตานีดีโค้กที่เพิ่งพาเสร็จจากปัตตานีดีโค้กแล้วเราก็เป็นเทศกาลสายน้ำของเรา
ครับนอกเหนือจากเรื่องราวที่ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะครับได้ดำริกับทางท่องเที่ยวมาว่าต้องการที่จะคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะวันนี้ตัวพี่เองในฐานะที่เป็นคนดำเนินการเดินเรื่องในการที่จะจัดกิจกรรมปัตตานีวิถีแห่งสายน้ำเนี่ยรู้สึกดีใจภาคภูมิใจเป็นอย่างมากครับที่เราเห็นรอยยิ้มของพี่น้องประชาชนนะทั้งที่ตั้งแต่เมื่อวานจนกระทั่งถึงวันนี้ และก็คิดว่าวันพรุ่งนี้เองก็น่าจะเป็นความประทับใจของพี่น้องประชาชนอีกอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นณวันนี้เนี่ยมันมาจากความร่วมไม้ร่วมมือของหลายภาคีเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเมืองปัตตานีนะครับ โรงเรียนโภคิศึกษาโรงเรียนเบญจมาราชูทิศนะครับแล้วก็ภาคีเครือข่ายอีกหลายหน่วยงานไม่ว่าเป็นการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับซึ่งก็เข้ามาแต่งเติมสีสันให้กับงานในครั้งนี้เนี่ยได้ดูยิ่งใหญ่อลังการ และที่สำคัญที่สุดครับน่าจะเป็นความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องประชาชนทุกคนครับที่คอยให้กำลังใจถึงแม้ว่าเราจะเจอฝนฟ้าอากาศที่ไม่เป็นใจ แต่ก็ รอยยิ้มที่พี่น้องมอบให้กับการจัดงาน ถือว่าทีมงานที่จัดงานเนี่ยมีความภาคภูมิใจและรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก แล้วเราก็คิดว่า พวกเราเองเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับพี่น้องประชาชนในคราวต่อไปนะครับ ก็อยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนว่าเมื่อหนึ่งเมื่อใดก็ตามที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปัตตานีนะครับ โดยจังหวัดปัตตานีท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านพาติเมาะเนี่ยจัดงานขอให้มาเถอะครับ ท่านไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าการจัดงานของสำนักงานการท่องเที่ยวหรือของจังหวัดปัตตานีนั้น เรานำเอาภาคีเครือข่ายทุกภาคีเข้ามาร่วมในการจัดงาน นั่นหมายถึงว่าเมื่อเราผนึกกำลังกันงานยิ่งใหญ่เสมอครับ ขอบพระคุณมากครับผม